ห้า เครื่องร่อนที่ร่อนได้นานนะครับ จน ต้อง ตาค้างนะครับ มาดูกันเลยว่ามี อันไหนบ้าง ซึ่งนะครับบอกไว้ก่อนแต่ละประเภทนะครับ อาจจะแตกต่างกันนะครับ มีทั้ง Cat หนึ่ง Cat สอง Cat สาม อันนี้รวบรวมมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ มาดูลำดับที่ห้า โอ้โห ดูการปล่อยนะครับ จะแปลกมากนะครับ การปล่อยจับปีกขวานะครับ ปกติเราปล่อยเราจะจับปีกซ้ายนะครับ ลำนี้จับปีกขวาแล้วโยนให้ตรงขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า เครื่องร่อนนะครับ ลำนี้นะครับ มีลักษณะปีกที่โค้งลงมาด้านหลังนะครับ โค้งลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ดูสังเกตดู ดีๆนะครับ โค้งมาค่อนข้างเยอะ การปล่อยมันจะปล่อยแบบปกติไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ลักษณะของปีกเครื่องร่อนนะครับ มันมีโค้งลงมาต่ำกว่าลำตัว ทำให้เครื่องร่อนร่อนช้านั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำหนักตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ อยู่ประมาณ สี่ กรัมนะครับ ถึง เจ็ด กรัม อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น เอฟ วัน เอ็น นะครับ ซึ่ง เวลานะครับ ห้าสิบห้า จุด แปด วินาทีนะครับ สำหรับแคทหนึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ถือว่าสูงมาก สัมผัสพื้นไม่เรียบร้อยครับ มาดูลำดับที่สี่ต่อครับ โอ้โหนะครับ โยนขึ้นไปนะครับ กับตัวร่อนบนกลางอากาศนะครับ ร่อนสวยงามมากนะครับ สูงมากครับ โอ้โห นี่ดูจากสนามแล้วสนามที่สวยมากนะครับ อันนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง อัตราการร่อนถือว่าสวยงามมากนะครับ กันกับตัวกลางอากาศก็สวยงามมากนะครับ ระดับความสูงเนี้ยดูจากด้วยสายตานะครับ ไม่ต่ำกว่าแคทสามนะครับ แคทสามก็คือแคทหนึ่งนะครับ แคทหนึ่ง แปดเมตรนะครับ แคทสองก็คือ แปดถึงสิบห้า เมตรนะครับ แคทสามก็ สิบห้าถึงสามสิบ เมตร แคทสี่ก็คือ สามสิบ เมตรขึ้นไป อันนี้น่าจะประมาณ แคทสามนะครับ ดูดูจากความสูงแล้วนะครับ หรือแคทสองประมาณนี้นะครับ ดูจากความสูงแล้ว เวลานะครับจะออกมาเท่าไหร่นะครับ ก็ โอ้โห หกสิบ จุดห้า วินาทีนะครับ โอ้โห อ่าลงไปแล้วนะครับ หกสิบจุดห้า วินาทีคือหนึ่งนาทีนะครับกับอีกครึ่งวินะครับ ต่อมามาดูอันดับสามครับ ไปแล้วครับ โอ้โห นะครับ ต้องยอมรับว่าต่างชาตินะครับ สถานที่ของเขาค่อนข้างพร้อมนะครับ ดูกว้างใหญ่สูงมากนะครับ โรงยิมเนี่ยนะครับ สูงมากนะครับ ทำให้มีโอกาสได้ทดลองนะครับ มีโอกาสได้ปรับปรุงครับ ซึ่งอันนี้นะครับ อยู่ที่ ยุโรปนะครับ ซึ่ง โอ้โห ความสูงระดับนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่านาทีแน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่านาทีแน่นอนนะครับ นี่เป็นอันดับสามแล้วนะครับ นะครับร่อนนะครับเป็นนาทีนะครับนาทีกว่านะครับลำนี้ถือว่า มีความ ขึ้นได้สูงมากนะครับแล้วอัตราร่อนก็ดีมากนะครับ ซึ่ง นาทีกว่าเนี่ยถือว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเลยซึ่งเครื่องร่อนนี้นะครับทำจากไม้นะครับก็คือไม้บัลซ่านะครับทำเป็นปีกนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับทำให้นะครับเวลาเราโยนนะครับหรือเหวี่ยงขึ้นได้สูงนะครับก็สัมผัสพื้นไปที่เรียบร้อยนะครับลำดับที่สองนะครับโอ้โหนี่ครับตัวนี้จะปีกยาวหน่อยนะครับตัวนี้ปีกยาวหน่อยนะครับ ขึ้นได้สูงอัตราร่อนช้ามากนะครับแล้วดู สถานที่นะครับหรือโดมหรือโรงยิมนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่า น่าเล่นมากนะครับน่าเล่นมากนะครับที่เมืองไทยเนี่ย มีที่ไหนนะครับใครดูแล้วนะครับบอกว่ามีโรงยิมสวยๆนะครับแบบนี้ลอง มาพูดคุยกันได้นะครับมาพูดคุยกันได้หรือใครมี คลิปที่แบบว่าอู้ร่อนได้นานมากเอาลงมาแจมกันได้นะครับมาร่วมสนุกพูดคุยกันได้นะครับย้ำนะครับคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานใน indoor นะครับไม่ใช่ outdoor นะครับเพราะว่าถ้า outdoor เนี่ย มีปัจจัยลมเข้ามาเกี่ยวนะครับทำให้เครื่องร่อนนะ ร่อนได้นานนะครับอ่านี่ ยังไม่ลงเลยนะครับยังไม่ลงเลยครับ อันนี้นาที กว่า นาทีขึ้นนะครับ ถือว่า ได้นานมากนะครับนานมากสำหรับเครื่องร่อนนะครับ สำหรับลำนี้นะครับก็ แคทสามแคทสี่แน่นอนนะครับสูงมากนะครับสูงมากๆเจ็ดสิบห้าวินาทีคือหนึ่งนาทีกับอีกสิบห้าวินาทีนะครับสำหรับสถิติของลำที่สองนะครับ เรามาพบกับลำที่หนึ่งโอ้โหนะครับเจ้า ขึ้นไปได้ยังไงครับสูงขนาดนั้นสูงมากนะครับอันนี้แคทสี่นะครับ สูงมากนะครับอันนี้เป็น World Record เลยนะครับที่นานที่สุดในโลกนะครับตัวนี้ หลายปีมาแล้วนะครับเนี่ยนานมากนะครับใน indoor สถานที่นี้นะครับ ขึ้นได้สูงมากนะครับ นะครับและอัตราร่อนถือว่า ค่อนข้างช้านะครับค่อนข้างช้ามากนะครับ มาดูเลยนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับบอกไว้เลยเกือบสองนาทีนะครับ เกือบสองนาที เรามาลุ้นไปด้วยกันครับลุ้นไปด้วยกันว่า ได้กี่นาทีนะครับ แต่อัตราร่อนเนี้ย สุดยอดมากครับ ทั้งคน สร้างนะครับคนสร้าง คน ปล่อยคนปล่อยก็คือคนโยนนั่นเองครับ โยนได้ ไม่มีที่ติเลยครับ ปีกนะครับสังเกตดีๆเป็นตัว Y นะครับตัว Y ซึ่งตอนนี้นะครับกำลัง ฝึกทำกันเยอะนะครับ ดูแล้ว สวยงามนะครับอัตราร่อนถือว่า สวยงามมากครับ หนึ่งร้อยสิบสาม วินาที ก็คือ หนึ่ง นาทีกับ ห้าสิบสาม วินะครับ โอ้แบบ มันเกือบ สอง นาที เราทำเครื่องบินพลังยางนะครับ ยุคแรกๆยังทำได้ไม่นานขนาดนี้เลยนะครับ ยุคแรกๆนะครับ ย้ำยุคแรกยุคแรกๆครับ แต่ช่วงหลังก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยทั้งเครื่องร่อน แล้วก็เครื่องบินพลังยางนะครับ โอ้โหครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบินน้อยของครูชาติให้ด้วยครับ
Back, back from the dead.